โต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา มาตาปิตุอุปัฏฐานัง เอตมังคลมุตตมันติ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ที่ได้ตรัสรู้โดยชอบพระองค์เอง ด้วยเสียงกล้าว อาคอนไหวมาหันลำโพงตัวอย่างเนี่ยผู้ใดหันลำโพงไปทางทางเนี่ยมันหอน นี่ลำโพงข้างหลังไปนี่ แง่ไปทางบุญ ทางบ้านแง่ไป แง่กลับไป เออนั่นละให้ใส่ได้เนี่ย ดูว่ามันหอนอยู่กับพวกหันหนี แล้วก็ขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระโดยเฉพาะ พระเดชพระคุณท่านมหาธีรพงษ์น้อย วัดสี่เหลี่ยม วันนี้ก็เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธา พร้อมด้วยคุณญาติคุณโยมแล้วก็ขอกราบคารวะพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระและภิกษุหนุ่มสามเณรน้อยที่ได้มานั่งฉันภัตตาหารเพล ที่ได้มานั่งเป็นประมุขเป็นประธาน ที่เป็นเจ้าภาพเจ้างานที่มีศรัทธาไมตรีจิต มายังคฤหัสถ์ญาติโยมสาธุชนผู้มีจิตเป็นสัตว์ไทย ผู้ที่มีใจเป็นศรัทธาที่ได้เสียสละเวลา อันมีค่าได้มานั่งเรียงรายสโมสร นั่งนบนิ้วประนมกรเพื่อที่จะได้ฟังคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น ท่านบอกว่าอานิสงส์ในการฟังเทศน์ฟังธรรมนั้น จะเกิดประโยชน์ในปัจจุบันทันด่วนนั้นก็มีด้วยกันห้าประการคุณโยม ประการแรกอสุตังสุนาติก็คือได้ยินได้ฟังข้ออัดข้อธรรม ที่ตนยังไม่เคยได้ยินได้ฟัง ประการที่สอง สุตตังประโยชน์ปติ อันนี้จะชำนิชำนาญแจ่มแจ้งยิ่งขึ้นไปกว่าเก่า ประการที่สาม สังขาวิตารติ จะตัดเสียซึ่งความสงสัยอันข้องอยู่ในจิตในใจของตนเราได้ ประการที่สี่ สักกิติปสีทติ อันนี้ย่อมยังจิตของตนให้เลื่อมใสในพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ประการที่ห้า อัตโนจิตตังอชุกโรติ อันนี้ก็จะทำจิตใจของตนให้เป็นคนที่มีคุณศีลคุณทาน อยู่ในใจของเราตลอดไป จะบังเกิดแก่พ่อญาติโยมด้วยห้าประการนี้ตลอดทั้งสาธุชนท่านเจ้าภาพที่จัดงานในวันนี้ผู้ที่ตั้งอกตั้งใจก็มีคุณโยมแม่ ไต แม่ไต ยุงกว้างสูงกว้าง คือคุณยายเป็นบ่ เออแม่บุญเพ็ง สิน สิน สินหรือสิน สินประเสริฐ แล้วก็พระมหาธีรพงศ์ วชิระยาโน คือบุตร แล้วก็เจ้าอาวาสวัดสี่เหลี่ยมเนี่ยรอง ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนศรีปริยัติคุณศึกษา แล้วก็นางอุไรศิลป์ประเสริฐ นางพิสมัยศิลป์ประเสริฐ พร้อมด้วยญาติสนิทมิตรสหายสายโลหิตวงศาคณาญาติทุกท่านทุกคน ที่ได้ตั้งจิตตั้งใจ ฟังพระสัทธรรมเทศนาในวันนี้เพราะฉะนั้นเหตุนั้นการฟังธรรมท่านจึงบอกว่า สมนานุจาริยะ เป็นการฟังอันอื่นอันใดที่จะเสมอเหมือนไม่ได้ ควรที่ท่านทั้งหลายจะได้ตั้งอกตั้งใจฟังให้สำเร็จประโยชน์สืบต่อไปเอามือลงมา พระว่าท่านได้ไหวคู่จบท่านเอามือลงแล้ว อืมให้เพื่อนบอกจบซะก่อนนั่งแบบสบายสบายเอามือลงเด้อแม่เด้อ อ่าวางหันไหวคู่ซื่อๆดอก ขันบ่ไหวคู่มันเป็นหยังเพิ่นว่า มันบ่ดีมันบ่ขัง บ่ล่ำหนังลิเกก่อนที่ขึ้น เวทีก่อนที่ขึ้นห้านก็มีการโยกอ้อยย่อคู่แต่ว่าพระบ่มีดอกเพิ่นก็เว้าตามประเพณีที่ที่ดอกแม่ พระเพิ่นบ่มีคู่มีค่ายดอกม่วนไปใส่เพิ่นก็ไป บางงานอาตมาไปเทศก็บ่ได้เงินพ่อบาท เจ้าภาพหลงซอง ก็สิบ่ได้ นับเจ้าขึ้นเลยจะค่ารถ อืมบางเทื่อเป็นคนง่ายๆเพิ่นมุ่นไปใส่กับไปมือก็สิไปสาแก้ว ออกแต่ตีสี่ ไปสาแก้วเพิ่นก็ม่วนเพิ่นม่วนองค์เดียวบ่ได้องค์สามดอก ว่าเพิ่นม่วนองค์เดียวไปเทศเทศอานิสงส์คนตายคือกันนี่ล่ะเพื่อนอยู่ฝุ่นนะ เอา บอกจะเล็กจะน้อย เวลากับบ่หลายไม่ไงเพิ่นให้เวลาสามชั่วโมงจบเรียง ประกาศคุณงามความดี ให้เพิ่นสักก่อน อ่าเพราะวันเพราะว่าท่านเจ้าภาพเจ้าศรัทธา เมื่อนี้เสียสละ จตุปัจจัยทายทาน มาสร้างน้ำทำบุญหาผู้ใด หาคุณพ่อ ผู้ที่ล่วงลับรับขันไปก็คือคุณพ่อ นายสินชัย สินประเสริฐ ผู้ที่ล่วงลับรับขันไป เจ้าภาพทำบุญหาเพิ่น ผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ ผู้ที่มีพระคุณเพิ่นจากเข้าไปเอื้อว่าผู้มีพระคุณ เมื่อนี้ เจ้าภาพเจ้าศรัทธา ของเข้าประกอบไปด้วย คุณโยมแม่ย่าย ซุ้มกวาง แม่ไตเนี่ยแหละคุณโยมแม่ย่ายแม่ไตซุ้มกวางคือย่าย ฮะ แม่ไข่ตี โอ้ยหามึงเลยตาเนี่ย ก็คือพอท่านหลายอายุกระไร อายุสี่สิบแปดนึงแม่ แม่แม่ใคร แม่ใคร เนาะ อันโอ้ยจะมันเขียนเนาะ <laughs> ลงพิมพ์ แม่ใครชุมกว้างเออทางบ้านเขาเอิ้นว่าแม่ไข่ เออแม่ไข่แม่ไข่แม่ไข่ซุ่มกว้างแล้วกับแม่บุญเพ่งศิลปประเสริฐแล้วกับพระมหาธีรพงศ์วชิรญาโนแล้วก็นางอุไรศิลปประเสริฐนางพิตมัยศิลปประเสริฐพร้อมด้วยญาติโกโยติกาลูกหลานสู้คู่ทุกคนชาวบ้านของเฮาซอยกันเบิดเมื่อนี้ มาเป็นกำลังกายอีแม่ มาให้กำลังใจ และก็ได้นำอัฐิของคุณพ่อ คุณพ่อชัยคุณพ่อสินชัยสินประเสริฐอืม โอ้ยจะมันลืมดีเว้ย ได้นำอัฐิของคุณพ่อ คุณพ่อสินชัยสินประเสริฐนะ เออขึ้นไปถึงเป็นเพิ่นเป็นอายุเพิ่นเป็นบุรพชน ได้ขึ้นตั้งบนเครื่อง ประดับประดาวิจิตรงามงามตาการตามีอย่างแน่เสื้อศาสตร์อาบหมอนกระถางอ่างน้ำ ผ้าสบายไตจีวร มีวัตถุทานอันชอบประกอบด้วยพระธรรมวินัย ที่ที่ได้ถวายแก่พระสงฆ์องค์พระเจ้า ผู้เป็นเป็นประมุขเป็นประธาน แล้วมีน้ำซ้ำพระญาติแม่โยมเจ้าภาพของเฮาเนี่ย คุณแม่ไข่นี่ล่ะซุ้มกว้างจำได้แล้วบัด <laughs> พ่อพ่อพี่พี่น้องน้องเพิ่นสู่ขู่สู่คน ได้มาระลึกนึกถึงคุณงามความดี เริ่มตั้งแต่อีพอ สินชัยสินประเสริฐ ร่วมเสียหายตายเสียจาก ก็ได้ทำการ เมียนซากศพตัวอันตัวแนว ม้วนพระสงฆ์มาพระสงฆ์องค์พระเจ้ามาสวดมาติกาบังสกุล แล้วก็เผาเผาแล้วก็เจ็บดูบรรจุ ธาตุ เป็นที่เรียบร้อยบรรจุธาตุน้อยนี่แหละ เออบรรจุเข่าโกศธาตุเอิ้นว่าธาตุน้อยเรียบร้อย แต่ว่าดวงวิญญาณของอีพอ สินชัย สินประเสริฐ ยังบ่ไปใส่ ยังเป็นห่วงลูกห่วงหลาน ห่วงแม่ แม่ไข่นี่ล่ะห่วงสุขุทุกคนห่วงหน้าห่วงหลังเงินบ่ไปใส่ ก็เลยว่า ขันผู้ตายไปก็จะลืมทำบุญให้กูเด้อเฮ็ดบุญให้กูเด้อเพิ่นก็คิดคำนึงตลอดห่วงลูกเต้ากับพาการเฮ็ดบุญให้เฮ็ดผงไปหาเมื่อนี่พะนะนี่ล่ะ ว่าตายไปบ่ทันโดนดอกตายได้จักมือกับแม่ เจ็ดมือติ นี่ละตายใหม่ๆเจ็ดมือตายไปบ่ทันโดนประมาณได้เจ็ดมือกว่าๆนี่ละ เออตามที่มหาเพิ่นบอกให้ฟังนี่ล่ะ เจ้าหัวลูกเจ้าหัวหลานที่ได้พากันมานี่สามองค์นี่เพิ่นนิมนต์มามาหยัง มาฉลองศรัทธา ให้กับท่านเจ้าภาพเจ้าศรัทธาของเฮา ผู้เป็นลูกโยมแม่ไข่ผู้เป็นลูกก็คือคุณโยมที่เก้าน้ำไปแล้วหลายคนอยู่ ผู้เป็นบุตรธิดาก็ดี นี่ล่ะเพิ่นนั้นว่าบุตรธิดาลูกทุกคนที่ทำหน้าที่ให้สมบูรณ์แบบ ด้วยห้าประการ หนึ่งเพิ่นเลี้ยงมาก็เลี้ยงเพิ่นตอบ รักษาวงตระกูลของเพิ่นไว้บ่มรดกตกทอด พี่เพิ่นมอบให้ก็บ่ให้เอาไปใส่ไปจ่าย บ่ให้ไปขายอยู่ขายกิน ยามตายเพิ่นตายไปแล้วก็ทำบุญหา เออเพิ่นก็สิได้อวยพรให้ ได้มีเงินมีทองโยมพ่อโยมแม่คิดฮอดดวงวิญญาณ ของอีพ่อสินชัยสินประเสริฐ ผู้เพิ่นเป็นพ่อนี่ เพิ่นก็จะได้รับ กองบุญกองกุศลจากลูกจากเต้าแล้วเพิ่นก็จะได้ขึ้นสวรรค์ ยองยองยองไป เจ้าภาพเจ้าท่าท่าถึงสิเป็นคนหน่อย นี่ตามไม่ซื้อนี่เป็นคนหน่อย เอออาตมาไปเทศถ้าเงินเจ้าภาพหลายอันนี้เจ้าภาพหน่อย เจ้าภาพเจ้าท่าท่ามือนี้ถึงสิเป็นคนหน่อยแต่ว่ากองบุญ ยังโจโก้คือเก่า ใหญ่คือเก่ากองบุญ ประดับประดางดงามทุกสิ่งทุกอย่างมีเสื้อตาอาดหมอนกระถางอ่างไม้ผ้าตะไบเจติวรครบสูตรนี่เห็นบ่ องค์พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่าการทำบุญนี่ถึงสิเฮ็ดซ่าเฮ็ดเร็วก็ตาม แต่ว่าก็ทำเฮ็ดลุล่วงไปด้วยดีย้อนหยังย้อนความสามัคคี พ่อแม่พี่น้องลูกเต้าเหล่าหลานมารวมกัน ลุล่วงไปด้วยดี อันนี้เพราะหยังคุณโยมพ่อโยมแม่เพราะว่าทางวัดทางว่าของเฮามีพ่อทายกทายิกามีพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นผู้ชี้แนวทาง เฮ็ดให้ถูกคันล่องข้องถ้ำตามเหตุฉีดตามข้องเหตุสิบสอง ข้องสิบสี่ บุญประเพณีบ่เคยทิ้ง โยมพ่อโยมแม่เจ้าภาพเจ้าศรัทธาของเฮา เป็นบุคคลผู้มีความกตัญญู เทียธรรมะได้ยกไว้ กตัญญูคือหยัง กตัญญูคือรู้คุณ กตเวทีคือหยัง กตเวทีคือตอบสนองคุณ เห็นบ่ ยามเพิ่นตายไปแล้วก็ทำบุญหาเพิ่น นี่คือว่ากตัญกตเวที ยามเพิ่นยังมีชีวิตอยู่เฮ็ดจังไดบัด เลี้ยงดูปูเสีย ให้เพิ่นให้มันดี อย่าได้ขาดตกบกพร่องแต่ประการใด ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็คือการต้องเฮ็ดให้ลูกให้มันครบนี่นางต้องมองเต็มอยู่นี่ เฮ็ดให้มันครบเด้อเฮ็ดให้ลูกอ่ะ หาอย่าง ลูกก็มีหาอย่าง พ่อแม่ก็มีหาอย่างต่อลูกต่อเต้าคือกัน พ่อก็มีหาลูกเต้าก็มีหาบุตรธิดาก็หาอย่าง คนละหาอย่างทุกคนต้องทำหน้าที่คนละหาอย่างโยมพ่อโยมแม่ ขั้นบุคคลผู้ใดใครผู้หนึ่งทำหน้าที่ครบสมบูรณ์หาอย่าง บุคคลผู้นั้น สิมีแต่ความสุขความเจริญ คือเจ้าภาพเจ้าศรัทธาของเฮามานี่ คุณแม่ไข่ ซุ้มกวาง พร้อมด้วยลูกๆหลานๆสู้ขู่สู่คน คุณแม่ไข่ซุ้มกวางคุณยายเป็นหัวหน้าใส่ละอยู่ใส่นั่งอยู่ใส่ แม่ไข่นั่งอยู่ใส่ ฮะ มานั่งในแต่มานั่งให้ก็เห็นได้เพียงเนี่ยเออแม่ไข่ซุ้มกวางเจ้าภาพไปนั่งให้เห็นแน่เออคนเดียวกันเดี๋ยวหาอยู่ นี่ล่ะเพิ่นเป็นหัวหน้า เป็นหัวเครื่องไง ผ้าลูกผ้าหลาน เพิ่นสู่ขู่สู่คน ทำบุญอุทิศส่วนกุศลส่วนกุศลทรงพลาไปหาคุณพ่อ สินชัยสินประเสริฐผู้ไหวชนไป จากว่าที่ไปตกแข่งหอนตาบนใดกับบ่มีผู้ใดหูจักแต่ว่าดวงจิตตวิญญาณของคุณพ่อ สินชัยสินประเสริฐ ยังผูกพันน้ำลูกน้ำหลานน้ำพ่อน้ำแม่ มาละเลิกเดิกถึงคุณงามความดี ว่าอีพุ่นคุณพ่อสินชัยสินประเสริฐ เคยได้จกเข่าต่ำเคยได้ยำเข่าป้อนเพี้ยนให้ใหญ่มาก ยังบ่ทันได้ตั้งหน้าสนองตอบแทนคุณ มาที่รุดไปเสียเดียวแต่ความดีไว้ เจ้าภาพเจ้าศรัทธาเมื่อนี้เพิ่นเป็นผู้บุคคลที่ให้ทาน ทานอย่างแน่ยกพ่อยกแม่ท่านเข้าน้ำซ้ำป่า ท่านปัจจัยสี่แล้วแต่ยังบ่แล้ว ได้แจกธรรมะ ให้แจญาติแจโยมพ่อโยมแม่ได้สดับรับฟังจังอาตมาภาพได้ว่าอานิสงส์ห้าประการนั้น การฟังเทศน์ฟังธรรมตามหัวข้อที่เพิ่นที่อาตมาได้ว่าไว้นั่นเจ้าภาพเจ้าศรัทธา เพิ่นให้ธรรมะเป็นทานเด้อแม่เด้อ สิให้หยังก็สร้างโยมพ่อโยมแม่ ก็บ่ทอกันให้ธรรมะ เด้ชนะหยังก็สร้างโยมพ่อโยมแม่ ก็บ่ทอกันให้อภัย อภัยหยังก็สร้างโยมพ่อโยมแม่ก็บ่ทอกันให้อภัยโทษ โยมพ่อโยมแม่เจ้าภาพเจ้าศรัทธาเพิ่นจึงมองเห็นในจุดนี้ เหตุด่วนๆแต่ไม่เหตุให้ครบสามหลัก มีอย่างแน่สามหลักหนึ่ง มีการให้ทานสอง มีการรักษาศีลเห็นบ่ก่อนที่ฟังเทศรักษาศีล สามคือการฟังเทศสุดท้ายเลยคือการฟังเทศมีสามอย่างสามหลักหนึ่งฟังธรรมเจริญภาวนาเจริญเจ้าของไปนำมีสติฟังแล้วก็บ่ไปปักคิดประคองใจบ่ไปสอดไปแตกน้ำเงื่อนน้ำสร้างไปคิดหน้าคิดหลังโอ้ยง่วงกูได้กินน้ำบ่นอนี่คิดหน้าคิดหลังต้องไปเอาเงื่อนกินน้ำบ่เด้อก่อนมาฟังเทศมันสิคิดหน้าคิดหลัง เออบ่ให้คิด เฮี้ยนกูก็บ่ได้ปิดโอ้ยเด็กน้อยสิขึ้นเฮี้ยนแล้วเนาะอย่าไปคิด เออนั่งฟังมันจบ อย่าคิดน้ำลูกน้ำเต้าจิตใจตั้งต่อขออัดขอทำที่เพิ่นพระสงฆ์องค์พระเจ้าเพิ่นเล่ามา เจ้าภาพเจ้าศรัทธาเป็นผู้มีความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อต่อแม่ผู้เลี้ยงมาผ้าใหญ่ มีแต่ที่เจริญเด้อโยมเด้อ ผู้เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาของเฮาก็ที่เจริญก้าวหน้าเพิ่นบอกว่าเหตุน้ำพ่อน้ำแม่ตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้ไปเหนือไปใต้มีแต่คนหักคนอุดมสมพรโยโย่ยิงยิง ผู้ใดบ่เริ่มคุณพ่อคุณแม่ยกใส่เก้าทองใส่หัวแม่ตีมีเงินขัดผู้ใดเริ่มคุณพ่อคุณแม่ แม่ตีมีเงินเป็นล้านพันล้านแสนล้านมีแต่สิค่อยยวบลงคือพักตกเห็นว่าพักตกน่ะ นั่นล่ะเรื่องคุณพ่อคุณแม่หาก็บ่ขึ้นฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ยกใส่เก้าทองใส่หัวมันจังสิเจริญ ขันบุคคลผู้ใดย่อคุณพ่อคุณแม่นี่มีแต่สิเจริญ เพิ่นเลี้ยงมาเลี้ยงเพิ่นดีให้สมบูรณ์พูนผลตายไปแล้วก็ทำบุญให้เพิ่นทำหาบุญหาให้เพิ่นจังคุณโยมแม่ไข่พร้อมด้วยลูกเต้าเราหลานสู่ผู้สู่คนนี่ทำบุญโดยสมบูรณ์มีแต่สิโยโย่ยิงยิงขึ้นเมืองฟ้าขึ้นสู่เมืองสวรรค์พูดบ่ได้ไปใส่ โยมพ่อโยมแม่ของเฮาก็คือกัน ภาระอานิสงส์ห้าประการที่ท่านเจ้าภาพเจ้าศรัทธาของเฮาที่ได้รับก็มีหนึ่ง ปริโยเทวมนุษย์สานัง เป็นผู้ที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ประการที่สอง กิตติสัทโธ เป็นผู้มีอันคือเสียงอันลือไกลที่ไปท่วนล่มตามล่มก็ได้ยินเบิด ประการที่สามวิสารโทเป็นพี่มือเป็นผู้มีความแก้วกล้าได้คบกับสัตบุรุษบ่เกิดบ่เขิน ไปในสังคมยังไงกับบ่เกิดบ่เขิน เป็นผู้มีศีลเป็นผู้มีธรรมไปใส่คนกะหักคนกะหอมคนนิยมอุดมสมพรสิหาเครื่องสู่คนท่ามาลูกมาไล่กับบ่ทอศีลทอธรรมเลยแม่เด้อประการที่สี่ อาทุมุลโห เวลาตายไปแล้วก็สิบ่ลงการตายว่าสิไปเกิดนั่นเกิดนี้นี่คือประการที่สี่ในอานิสงส์การฟังเทศน์ ประการที่ห้า สุขติงนัตละคัจฉติ ถึงสิตายไปแล้วก็มีความทุกข์อยู่ในโลกนี้ก็มีความทุกข์ เพราะผลบุญผลท่านของเจ้าภาพเจ้าศรัทธาในอานิสงส์ส่วนนี้ห้าประการนี้เจ้าภาพเจ้าศรัทธาของเฮาก็สิได้รับอย่างเต็มเปี่ยม เพราะว่ามีความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อต่อแม่จากอาตมาภาพได้ว่าไว้ว่านิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตาบุคคลผู้ใดไผผู้หนึ่งมีความระลึกนึกถึงคุณพ่อคุณแม่บุคคลผู้นั้นก็สิมีแต่ความเจริญ มีแต่สิก้าวหน้าเป็นนิมิตหมายเป็นเครื่องหมายของคนดีที่เพิ่นได้จารึกไว้ในคัมภีร์ตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้สิไปเรือไปไต่คุณพ่อคุณแม่กะทิซอยขับซอยตู้อยู่สม่ำเสมอ จังอาตมาภาพได้ว่าไว้ สมัยก่อนอาตมาภาพ ไป แต่แต่สมัยเป็นโยมอายุสิบเจ็ด สิบแปดปี ไปเฮ็ดงานกรุงเทพไปลงเรือ ได้สินแม่คือเห็นว่าสินแม่ไอ้สินหัวแดงนะ เอาไปนั่งใส่ถุงไปนั่งผูกแขนไว้ไปนั่ง บาดที่นี่ไปลงเรือปุ๊บ ไปกินเหล้า กินเหล้าบาดนี้มันก็เทไปยืนเหี่ยวข้างเรือก็เลยตกน้ำกลางทะเลอินโดจีน เออตกน้ำซัวหลายซ้ำบ่ตายก็ว่า บาดนี้จะได้จะได้มานั่งเทศอยู่นี่บาด ระลึกนึกถึงคุณพ่อคุณแม่อีแม่เอ้ย ตกลอยคออยู่กลางทะเลแก้เสียผ้าเบิด ปะหามคนโลดแล้ว นอนอยู่กลางทะเล เพราะว่าไตเรียบอกว่าถ้าตกเรือไปนะ อ่าวัฒนาเนี่ยถ้าตกเรือไปนะต้องถอดเสื้อผ้าไว้หมดเลยนะเพราะว่า น้ำทะเลมันเป็นน้ำเค็มมันจะอมมันจะอมเราลงไปใต้พื้น ตกอยู่กลางทะเลอินโดจีนปลาฉลามบางหลาย ข่อยก็นอนหงายขึ้นแล้วร้อยปลากระเดือด นอนหงายขึ้นกับจมเลยบัด คุณพ่อคุณแม่เด้อผู้ขาพระท่านอยากตายยกใจเก่าเท่าใจหัวตลอดระลึกนึกถึงพ่อทุนคุณแม่ บาดที่นี่พ่อตะวันจะท่านสามจบแม่ เรือมาเลยบัดเรือมาเอาชีวิตข่อยมา โยนเขาก็โยนอะไรอย่างห่วงยางให้เอาขอขึ้นมาพ่อท่าน คืนไปก็ใส่ฟาดดึงขึ้นไปจนมาได้พันดังอยู่นี่แหละบ่ตายนี่คือ เลี้ยงจริงได้เป็นตัวนี่ว่าเลี้ยงจริงให้ฟังแต่สมัยเป็นโยม บาดนี้กลับมาบ้านก็เลยสัญญากับพ่อกับแม่ว่ากลับไปนี่ผมที่บวชให้อีพ่ออีแม่เด้อว่าซั่นจักสามพรรษาจักสามปีได้แม่เลยออกจากเรือมากอะไรเงินมาสี่หมื่น สมัยนั้นเงินสี่หมื่นน้อยป่ะ ข่อยก็มาซื้อหน้าเดี๋ยวนี้สิบไร่ก็ซื้อวัวอีกเต็มคอกข่อยไปลงเรือสมัยนั้น เออบ้านนี้ข่อยมาปึ๊บ ซื้อสวนซื้อเฮ็ดซื้อสร้างเบิดให้พ่อให้แม่นี่คือทุกมื้อนี่ ชีวิตข่อยเด้นี่ นี่คือพอเรื่องคุณพ่อคุณแม่ก็เลยได้เงินตัวนี้ล่ะมาบำรุงพ่อแม่ก็เลยมาบวชสามปีบวชให้แม่ บัดนี้ปีที่สามมักสาวบัดที่สิ มักแข้งบัดนี้มักผู้สาว ตอนเป็นผ่าอยู่มักแข้งห้องไห้เนี่ยปะโถความหักมันคือเห็นไอ้คนห้องไห้ประมาณนี้ ห้องไห้มักเขาหลายโยมแม่เอ้ยเฉียวพ่อ ใส่ ยังออก ผู้ใด โอ้ยแม่ไข่มานั่งพี่เออนั่งนั่งก็ได้ห่มนั่งพูดละเออเออนั่งรอรอจานทบท้ายนั่นละรอนั่งอีกกัน อืม ยังว่าตอนนั้นเนาะพออาตมาก็เลยห้องไห้มากสาวแห้งแม่ บาดนี้ไปเกี่ยวเข้าบ้านทุกมื้อ ไปเกี่ยวพอพอไปขอให้เนี้ยพอไปขอให้เนี่ยมักเขาแห้งไหล พอเขาพอมีเงิน เออผู้สาวสองพันก็พอมีเงินแต่งในสมัยก่อน แแต่แต่งัดพันเดียวก็ไม่เงินแต่ง เที่ยวไปเที่ยวมากก็ได้ก็อกหักตัวบ้านเอาไปมาผู้สาวไปขอเขาแล้วเขาเสียสองพันเขาไม่มีเงินแต่งบ้านนี้ผู้ใช้บ้านเดียวกันเขามีเงินเนาะแม่เนาะเขาก็เลยแต่งบ้านเขาก็เลยอกหักบ้าน เขาก็เลยห้องไห้อยู่น้ำเผาหักกับผู้ภาษากับว่าก็ต้องซิกับอกหักแล้วก็เลยอยู่บ้าน <laughs> จากสามปีกับหอดสามสิบสองตัวบัด พูดเห็นบ่เอาไปมาก็เลยเปียเลยบ่บ่เสียเลยบัดเขาว่าที่ล่อเขาเขาล่อบ่ได้สั่ง เออเอาละอาตมากับบ่ละยายห่างตัดสมาสัทโว ในส่วนอานิสงส์นี่อาตมาก็ที่ขอหยุดลงผมไปสมัยสกรญาติโยมพ่อโยมแม่กับฟังพระเทศมาแล้วละก็ขอหยุดไปสกรเนาะเอวังก็